สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม VOG-su วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรมในการแจกรถในของ Dark Valkyrie คันนี้นะครับ ซึ่งเป็นรถที่เรียกว่าโอ้ยทุกคนคือแบบมันดีมากเลยนะ เป็นรถที่ meta เก่านะ ผมว่าในณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเล่นได้ดีอยู่เหมือนกันนะครับ มันเป็นรถทางเร่ง speed นะฮะ คือถ้าเราเหยียบทางเร่ง speed เนี่ยความเร็วมันจะเพิ่มมา ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะเว้ย แล้วก็ถ้าใช้เก้ามิลลิ boost อ่ะ คือเราจะเพิ่มความแรงมาอีก สี่ กิโลเมตรด้วยอ่ะ รวมๆก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ ทุกคนคิดดูดีว่ามันเพิ่มความแรงมาเท่าไหร่ล่ะโอ้ยแรงมากเลยนะครับในของรถคันนี้แล้วก็ สวยมากด้วยนะ เป็นรถ meta เก่านะครับ ถามว่าในณปัจจุบันนี้ยังดีอยู่ไหมก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นทางเร่ง speed เนี่ยนะ ก็ถือว่ายังเล่นได้โอเคอยู่นะสำหรับมือใหม่ที่ใครอยากจะได้เนาะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงกิจกรรมที่ทำการแจกในของรถคันนี้กันเลยดีกว่าว่าต้องทำยังไงถึงจะได้กันบ้างนะครับไปทุกคนเข้าไปตรงที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นี่เลยครับผม แล้วเงื่อนไขของมันก็คือ การเชิญผู้เล่นนั่นเอง คือเชิญคนที่ไม่เล่นกลับมาเล่นเนี่ย เชิญห้าคนได้เลยครับผมรถขับเอถาวรนะเชิญห้าคนห้าคนน่ะได้เลย เรามาดูในของกติกากันเลยดีกว่าว่าทำยังไงกันบ้างนะครับ กติกาข้อหนึ่งเฉพาะผู้เล่นนะครับ ก็คือ ผู้เล่นที่ return นะ เท่านั้นที่สามารถใช้โค้ดเชิญได้ ผู้เล่นที่สามารถกลับมาใช้โค้ดเชิญได้สูงสุดห้าโค้ดในช่วงกิจกรรม ข้อสองทุกครั้งที่เชิญเพื่อนสำเร็จหากมีผู้เล่นที่กลับมาเล่นโดยใช้โค้ดของคุณ จะถือว่าเชิญสำเร็จ คุณจะได้รับคะแนนหนึ่งคะแนนนะครับ และอ่างเปาหนึ่งอ่างเปา ผู้เล่นแต่ละคนสามารถ รับของรางวัลเชิญสำเร็จได้สูงสุด ยี่สิบ รางวัล นอกจากนี้ การเปิดอ่างเปาจะทำให้มีโอกาสได้รับรถ A-Class Dark Valkyrie ถาวร จะมีโอกาสนะครับ มีโอกาสนะ มันไม่ได้การันตีนะครับทุกคน มันบอกว่ามีโอกาสนะครับ เมื่อใช้ใช้โค้ด เชิญครบหนึ่งครั้งคุณจะได้รับแพ็คเชิญสูงสุด พิเศษสุดพิเศษนะครับจำกัดหนึ่งครั้ง สี่ สามารถใช้คะแนนเพื่อแลกรางวัลได้และคะแนนจะถูกใช้หลังจะแลกรับรางวัลก็คือถ้าเราเชิญเพื่อนครบห้าคนเนี่ยเราก็กดรับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันที่ห้าก็คือเป็นอังเปา ก็คือน่าจะเขาบอกว่ามีโอกาสน่าจะเป็นการสุ่มนะ แต่ว่าโอกาสผมว่าน่าจะมีเยอะเหมือนกันนะครับ น่าจะได้แหละนะ <laughs> แต่ต้องรอดูนะครับว่าได้หรือไม่ได้ ส่วนการที่เราจะเชิญเนี่ยโค้ดของทุกคนเนี่ยอยู่ตรงที่เชิญเพื่อนนะครับ เราก็ทำการกดเข้าไปแล้วมันก็จะทำการคารอบนะครับ ซึ่งโค้ดของผมก็เป็นในของ สาม เอ็กซ์ สาม เอช ดับเบิลยู ห้า นะครับสำหรับใครที่กลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็สามารถทำการกดไปตรงที่กรอบโค้ดเชิญเพื่อน เรากดเข้าไป แต่อันนี้สำหรับผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นที่ไม่ได้กลับมาเล่นจะไม่สามารถทำการ กด โค้ดตรงนี้ได้นะครับ ต้องเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ กดเข้าไป แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันจะใส่ได้ไหม ถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่มันใส่ได้ผมว่าปั้น ไอ ดี นี้ ห้า ไอ ดี นี้ได้เลยนะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่า ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันสามารถใส่ได้ไหม ถ้าใส่ได้เนี่ยผมว่าโคตรแจ่มเลยอ่ะ โอ้ย สุดยอดนะครับ ปั่น ไอ ดี เอานะฮะ ต้องลองดูนะครับ เราก็สามารถดูประวัติได้นะ เอ่อ ประมาณนี้ครับ เราก็ทำการใส่เข้าไปในของระยะเวลากิจกรรมก็ในของวันที่ เอ่อ ยี่สิบ เดือนสอง ถึงวันที่ สิบสอง เดือนสาม นะครับ ระยะเวลากิจกรรมในการ ลุ้นรับในของรถ Dark Valkyrie ถือว่าเป็นรถที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ ผมอยากจะได้มากเลยคันนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้กันนะครับ ก็อย่าลืมไปเชิญเพื่อนคนที่ไม่ได้เล่นกลับมาเล่นแล้วกัน เพื่อทำการใส่โค้ดหรือว่า เอาขอเพื่อนนะครับว่าใส่หน่อยแล้วกันไม่เล่นไม่เป็นไรขอแค่ใส่โค้ดแบบห้าโค้ดลองดู เราอาจจะได้รถที่แบบว่าแจ่มๆมันเล่นเลยเจ็มๆนะแจ่มๆเลยนะครับ ต่อไปก็จะมาในของตัวกิจกรรมในการแจกรถครับบีนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะโอ้โหมุ้งมิ้งเลยนะครับตะมุตะมิกเลยนะ ในของรถครับบีนะ ที่เพิ่งมาวันนี้เลยนะครับ ภารกิจก็ง่ายๆครับผมเข้าสู่ระบบนะครับ ทุกวันนะ แล้วก็เข้าถึงกิจกรรม ห้าสิบนะก็คือภารกิจรายวันนั่นเอง แล้วก็อย่าทันแรงสปีดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็วิ่งครบ แปดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ไนโตรครบ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ครั้ง ก็ทำการล็อกอิน สาม ครั้ง ก็ภารกิจก็ทำไปเรื่อยๆนะ ระยะเวลามีอยู่ สิบหก วันนะครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะ ก็ถือว่าเป็นรถคับบีที่ค่อนข้างโอเคนะ เกี่ยวกับการใช้ mini boost นะครับ ใช้ mini boost เพิ่มความเร็วมามาเป็นสามเนาะ อยู่ได้หกวินะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ใครที่อยากจะได้ก็มาทำเลยนะครับ ไปเรามาพูดถึงในของตัวกิจกรรมที่รถฟรีนะครับ ที่มันกำลังจะมาเรียกว่าเป็นรถสายคูปองนะครับ ใช้คูปองในการสุ่มนะ คันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยเลย แต่ว่าในณตอนนี้มันยังไม่มาให้เราสุ่ม เพราะงั้นเราต้องรอกันก่อน เดี๋ยวไว้ผมจะรีวิวให้ทุกคนดูเลยละกัน ส่วนในของภารกิจก็ง่ายมากครับผมริดแล้วก็สำเร็จการแข่งขันไปได้ก็ได้ แล้วก็ออนไลน์แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวหลอดในการสุ่มนะ มันเป็นหลอดคล้ายๆเหมือนหลอดเติมเลยอะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ารถฟรีหรือว่ารถเติม อันนี้ต้องรอดูอีกทีนึง อันนี้จะเป็นการล็อกอินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในของของขวัญเช็คชื่อเป็นเกี่ยวกับการล็อกอิน ล็อกอินเรื่อยๆนะ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงไก่นะครับ ทุกคน โอ้โห ผมไม่เห็นเลยนะ เออ เป็นสัตว์เลี้ยงต้นเกมนะครับ ความเร็วสูงสุดนะ ก็ถือว่าใช้ได้ไหมก็ ก็ ก็พอเล่นได้แต่ถามว่าดีไหมไม่ดีหรอกนะ แต่รู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงไก่มันค่อนข้างจะเท่เหลือเกินนะครับ อันนี้จะเป็นการแจกรถฟรีนะ เราต้องรับตั๋วอันนี้มานะครับ ถามว่าตั๋วอันนี้เราได้มาจากไหนหรอ เออเราได้จาก จาก จากการเข้าสู่ระบบครบสิบวันนะครับ เกี่ยวกับการล็อกอินนะ น่าจะจาก น่าจะเกี่ยวกับการเช็คชื่อนะครับทุกคน <laughs> ก็ถามว่ารถฟรีทั้งหมดเนี่ยรถฟรีคันไหนดีสุดหรอเอ่ออันนี้ไม่ดีนะครับ ผมว่าดีสุดก็น่าจะเป็นในของอันนี้ครับผม Blue and White In นะคันนี้ดีสุดครับ คันนี้ดีสุดแล้วในของรถฟรีนะครับที่มันแจกในของตัวกิจกรรมของขวัญเช็คชื่อเดือนข้ามเดือนอ๋อข้ามเดือนนะครับ ส่วนภารกิจที่เราจะทำอันนี้เป็นภารกิจวาเลนไทน์ก็คือเราแลกตัวตั๋วเนี่ยเอาไปทำการสุ่มตัวรถนี้เลยมันเป็นรถเติมนะครับทุกคนหรือเราจะแลกกลับก็ได้นะแล้วแต่เราเลยนะครับ มันภารกิจของมันก็คือให้เราทำการไปที่โซนนะครับแล้วก็ได้รับเลยภารกิจแล้วก็แข่งขันหมวดคู่รักแล้วก็รับภารกิจแล้วก็กิจกรรมไปถึงห้าสิบนะครับกิจกรรมก็คือภารกิจรายวันนั่นเองนะให้ดอกไม้ การแข่งขันหมวดคู่รักก็ให้เราไปตรงที่การแข่งขันหมวดปกตินะครับแล้วก็คู่รักอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่เลยนี่ไงอันนี้ครับผมก็จะเป็นหมวดคู่รักนะครับแล้วก็เล่นเลยนะเล่นกับใครก็ได้นะครับเล่นกับใครก็ได้นะครับถ้าเป็นการให้ดอกไม้ล่ะอันนี้หลายๆคนก็จะยังไม่รู้แต่ว่าเราต้องเข้าไปตรงที่โซนหรือว่าตรงที่ยืนโซนนะครับภารกิจวาเลนไทน์ก็คือให้เราทำการกดไปตรงที่ตัวละครของคนอื่นแล้วก็ไปตรงที่ดอกไม้นะครับเราถึงจะทำภารกิจสำเร็จนะแต่คนนี้ไม่น่ารักเลยครับจ้องจะตีเราอย่างเดียวนะ <laughs> คนนี้แล้วกันผู้ชายก็ได้นะครับผมดอกไม้อ่าอ่ะถ้าเราให้ดอกไม้เสร็จแล้วเนี่ยภารกิจมันก็สำเร็จแล้วนะครับเอ้ยเห็นไหมอันนี้ก็สำเร็จแล้วภารกิจให้ดอกไม้นะครับง่ายๆครับผมไม่ยากเลยนะอันนี้ก็เป็นการล็อกอินนะก็ง่ายๆครับผมในของกิจกรรมวันนี้ที่ผมมาอัปเดตให้ทุกคนฟังก็ประมาณแค่นี้ก็ถือว่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันเนาะผมได้ทำในของภารกิจรายวันที่เราจะได้รับรถทับ A คันนี้นะครับคือถ้าเราทำ quest เนี่ยครบเนี่ยสามหมื่นสามพันหกร้อยแต้มในของตัวไฟฟ้าหรือว่าหาฟ้าผ่านั่นนะผมทำภารกิจครบแล้วผมก็สามารถได้รับรถแล้วนะครับแต่รถคันนี้เดี๋ยวไว้ผมมารีวิวครั้งหน้าแล้วกันนะฮะกดรับเลยเรียบร้อยครับผมมันเป็นรถฟรีนะฮะมันเป็นรถแจกฟรีถ้าเราทำครบเนี่ยเราก็จะได้นะฮะก็ถือว่าผมได้รับมันแล้วนะฮะซึ่งรถเนี่ยถามว่าดีไหมก็ถือว่าเล่นได้แหละแต่มันก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แบกอะไรมากหรอกแต่พอใช้ได้เฉยๆนะครับแล้วรถเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามคันนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยตอนนี้ผมได้มาแล้วสามคันนะต่อไปถ้าซีซั่นต่อไปก็น่าจะเป็นคันที่สี่นะครับคันที่สี่แต่ผมได้มาแล้วคันที่สามนี่เลย ถามว่า skill ของมันคืออะไรล่ะระยะเวลา mini boost เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง วิ หลังจากชนกำแพงมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ mini boost ทันทีและ ทุกๆ แปด วิจะมีโอกาส ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็วสูงสุดในตัวบวกเป็น สี่ กิโลเมตร ในตัว power บวกเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์และทุกครั้งจะได้รับ M Tank สามเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หก วิ skill ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่มันก็เป็นรถแบบกระจอกแล้วเนาะถามว่าดีไหมสำหรับสายเพียก็ถือว่าเอาไปเล่นได้เหมือนกันนะครับ เรียกว่าอัปเกรดจากรุ่นนี้มาเป็นรุ่นนี้ละกันถือว่าดีขึ้นประมาณนั้นนะ เดี๋ยวว่าผมค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเราได้รับมาแล้วเนาะก็คือทำ quest รายวันแค่นี้แหละทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้รับนะครับทุกคน โอเค วันนี้ผมก็มาอัปเดตในของตัวกิจกรรมว่าในณตอนนี้กิจกรรมเนี่ยมีมีแจกของอะไรบ้าง ก็ตามที่ผมอธิบายไว้เลยว่าต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็มีแจกอะไรบ้าง ก็ประมาณแค่นี้ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะได้รับในของตัวรถ Dark Valkyrie ละกันเนาะหวังว่าจะเชิญเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่นกลับมาเล่นครบ ห้า คนแล้วหวังว่าจะสุ่มได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ผมก็อยากจะได้เหมือนกัน Dark Valkyrie นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอข่าวสารต่างๆแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย